สวัสดีครับวันนี้เป็นวันทำงานวันแรกนะครับ ครับ วันนี้เราจะไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้คุณครูมาทำอะไรกันที่โรงเรียนนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับงานแรกที่เราต้องทำนะครับ นี่เลยครับ ทำความสะอาดห้องครับ ซึ่งไม่ได้ทำความสะอาดประมาณ เดือนหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดห้องให้น่าเรียนนะครับ ครับและตอนนี้ก็ผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ไม่รู้จะครึ่งหรือยังนะครับ ผมก็ได้ทำความสะอาดรอบๆบริเวณนะครับ แล้วก็ คัดเลือกหนังสือและก็กระดาษที่ไม่ใช้นะครับ เราจะแยกออกนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ แยกกระดาษนะครับที่ใช้แล้ว นะครับ เอามา reuse นะครับ กระดาษนะครับ หน้าที่ไม่ใช้นะครับ เพื่อ ใช้ทำรายงานให้เด็กนะครับ ประหยัดกระดาษนะครับ ลดภาวะโลกร้อนนะครับ ครับและตอนนี้ก็ผมก็ได้กวาดนะครับ แล้วก็เก็บเศษขยะ ในห้องนะครับ ที่ไม่ได้ทำความสะอาดมานาน นะครับ หลายวันนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไม่สะอาดดีนะครับ เราต้องถูไปทุกวันทุกวันมันถึงจะสะอาดมากกว่านี้นะครับ ด้วยวันนี้เหนื่อยแล้วนะครับ วันนี้ต้องไปพักผ่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมติดตาม เรียนนอกห้อง ของ เคอูครูเอ ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ